สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ลาลีก้าเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ในช่วงลาลีก้าอัปเดต อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ ว่ากันถึงดีลของนิโก้วิลเลียมส์ถึงตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเกิดความสับสนนะครับในแง่ของการข่าว บางสื่อนะครับบอกว่าดีลไม่มีปัญหานิโก้วิลเลียมกำลังจะกลายเป็นนักเตะของบาร์เซโลนาอย่างแน่นอนดีลยังคงเดินหน้าอยู่ บางสื่อบอกว่าดีลชะงักงัน เกิดจากเหตุการณ์ที่เฟลิกซ์ตินต้าเอเย่นของนิโก้วิลเลียมนั้นไม่แน่ใจว่าบาร์เซโลนามีศักยภาพในการที่จะลงทะเบียนนิโก้วิลเลียมได้แบบ 100% หรือไม่จึงขอหลักประกัน กับข่าวนี้นะครับก็มีการออกมาให้ข่าวกันในหลายๆสื่อนะครับไม่ได้มีเพียงแค่เจ้าเดียว ซึ่ง โดยรายละเอียดแล้วเนี่ยนะครับระบุว่าเฟลิกซ์ตินต้าเอเย่นของนิโก้วิลเลียมส์เนี่ยไม่มั่นใจแบบ 100% นะครับว่าท้ายที่สุดแล้วบาร์เซโลนาจะลงทะเบียนนิโก้วิลเลียมส์ได้แบบสบายสบายหรือไม่ หรือจะต้องไปตกระกำลำบากนะครับไปร้องต่อศาลไปสวมสิทธิ์นักเตะเจ็บยาวอย่างที่เกิดขึ้นกับดานิโอโมกับทางด้านของเปาบิกตอร์เมื่อซีซั่นที่แล้ว ใครหลายคนที่เข้าใจว่าเซ็นมาเถอะสุดท้ายบาร์ซ่าก็ ลงทะเบียนได้อยู่ดี เอาจริงๆต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าในกรณีของดานิโอโมและเปาบิกตอร์ถ้าว่ากันตามหลักการและก็ตัวเลขดานิโอโมกับเปาบิกตอร์ไม่ผ่านเกณฑ์การลงทะเบียนตั้งแต่ต้นจนจบฤดูกาล แต่การที่โอโมกับเปาบิกตอร์ได้ลงเล่นเนี่ยนะครับหนึ่งก็คือบาร์ซ่าไปสวมสิทธิ์ผู้เล่นเจ็บยาวเมื่อซีซั่นที่แล้ว และเมื่อผ่านช่วงเวลาที่กำหนดก็คือช่วงปลายปีบาร์เซโลนาไปร้องต่อสภากีฬาสูงสุดหรือว่า CSD ให้คุ้มครองสิทธิ์และก็แช่การตัดสินใจนะครับ ของลาลีกาว่าจะถอดชื่อโอมูกับปาปิตอออกจากทะเบียนนักเตะเป็นการชั่วคราวจนกว่าที่จะมีการพิจารณาคดีเสร็จ ท้ายที่สุดในช่วงประมาณ 5-6 นัดสุดท้ายคำตัดสินออกมา ของทางสภากีฬาก็ระบุว่านักกีฬามีสิทธิ์ที่จะลงเล่นตามสิทธิ์ของตัวเองโดยไม่ได้พูดถึงเรื่องที่ว่าบาร์ซ่า ผ่านเกณฑ์1 ต่อ 1 หรือไม่เลยครับเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่า บาร์ซ่าไม่ได้ทำสำเร็จนะครับในการลงทะเบียนดานิโอโมกับเปาวิกตอร์ตามหลักเกณฑ์ของลาลีกานั่นเองครับจึงเป็นเหตุที่ทำให้ฟิลิปตินต้านั้นกังวลว่า มันจะเกิดขึ้นกับนิโก้วิลเลียมในกรณีที่ว่าตกลงย้ายมาอยู่กับบาร์เซโลนาซึ่งข้อเสนอที่ฟิลิปตินต้ายื่นให้บาร์เซโลนา เหมือนเป็นการออกใบรับประกันให้พวกเขาเนี่ยว่าลงทะเบียนได้แน่ๆก็คือ สัญญาครับสัญญาที่จะถูกร่างขึ้นมาเป็นการรับรองจากบาร์เซโลนาว่าถ้าหากว่าเกิดกรณีลงทะเบียนไม่ได้ลงทะเบียนล่าช้าแล้วเนี่ยนะครับ ทางบาร์เซโลนา จะปล่อยให้นิโก้กลายเป็นนักเตะ free agent สามารถที่จะย้ายไปอยู่กับทีมไหนก็ได้ ซึ่งบาร์เซโลนามองว่าโอ้โหมูลค่าดีลที่บาร์ซ่าไปฉีกมาจากแอตเลติกบิลเบารวมค่าเสื่อมรวมภาษีทั้งหมดเนี่ย62ล้านยูโรมันสูงเกินกว่าที่จะมาทำอะไรเสี่ยงๆแบบนี้ได้ครับบาร์เซโลนาก็เลยบอกว่าไม่ได้หรอก ออกสัญญาแบบนี้ให้ไม่ได้ ซึ่ง ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยบาร์ซ่าก็ยืนยันย้ำไปอีกครั้งว่ามั่นใจว่าจะผ่านเกณฑ์การเงินของลาลิก้ากลับเข้าสู่กฎ1ต่อ1ได้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็สูตรการเงินที่คิดเอาไว้ในการจ่ายให้กับบินเบาแล้วก็ค่าเหนื่อยของนิโก้เนี่ยสโมสรก็คิดมาเป็นอย่างดีไม่ส่งผลกระทบต่อการเงินของสโมสรมากนักหรอก อย่างไรก็ตามนะครับ บาร์ซ่าเองก็ เข้าใจนะครับในความกังวลของเฟลิกซ์ ตีนต้าแล้วก็นิโก้วิลเลียมจึงเอ่ยปาก ยื่นข้อเสนอให้นะครับบอกว่าเอาอย่างนี้ไหมนี่คือสัญญาที่บาร์ซ่าจะสามารถมอบให้ได้ในกรณีที่บาร์ซ่าไปฉีกสัญญาจากแอตเลติกบิลเบาจ่ายเงิน62ล้านยูโรแล้วนะครับ และ ถึงช่วงเวลาลงทะเบียนบาร์ซ่าลงทะเบียนนิโก้วิลเลียมไม่ได้ บาร์ซ่าจะยอมให้สโมสรใดก็ตามที่พร้อมจ่าย ในค่าฉีกสัญญา62ล้านยูโรคืนให้บาร์ซ่าเอาตัวนิโก้วิลเลียมส์ไปได้เลยครับนี่คือ ใบรับประกันนะครับหรือว่าสัญญาที่บาร์เซโลนาจะยื่นให้กับนิโก้วิลเลียมได้ก็คือพวกเขาจะต้องได้รับเงิน62ล้านยูโรคืนในกรณีที่ว่าฉีกแล้วนะครับลงทะเบียนนิโก้ไม่ได้นะครับทั้งนี้ครับคาดกันว่าไม่เกินเที่ยงคืนของวันที่1นี้นะครับ ทางลาลีกาจะมีการประกาศนะครับสถานะทางการเงินของสโมสรต่างๆว่าแต่ละสโมสรนั้นอยู่ในเกณฑ์ไหนอย่างไรกันบ้างบาร์ซ่าต้องเข้าสู่1ต่อ1เพื่อความปลอดภัยในการลงทะเบียนนิโก้วิลเลียมนะครับซึ่งพวกเขาก็เชื่อมั่นว่ามันน่าจะทำได้จากกรณีการปล่อยอันซูฟาตินะครับเลมองลองเล่ออกไปนะครับให้กับทางด้านแอตเลติโกมาดริดแล้วก็ทางด้านของโมนาโกนอกจากนั้นแล้วนะครับในส่วนของรายได้ที่ลาลิก้าได้รับนะครับการ แจ้งจากทางบาร์เซโลนาไปเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสูงทีเดียวเพราะว่าฤดูกาลที่ผ่านมาบาร์ซ่ามีรายรับนะครับอยู่ที่950ล้านยูโรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่มีการเปิดเผยในเรื่องของรายจ่ายเพราะฉะนั้นเราจึงไม่แน่ใจว่าจะผ่านเกณฑ์ของลาลิก้าหรือไม่ล่าสุดก็คือสถานการณ์ของนิโก้วิลเลียมกับบาร์เซโลนาเป็นแบบนี้ครับดีลยังไม่ล้มยังไม่ได้ถึงทางตันครับยังสามารถที่จะไปได้ต่อบาร์ซ่ามั่นใจว่าเอาอยู่ ปิดได้ฉีกได้ลงทะเบียนได้ครับ